สวัสดีครับ พบกับรายการ Mel Gamer นะฮะ มองหน้าทำไม นี่ก็มองอีกคนหนึ่ง เคยคนเลย นะฮะ แล้วกลับมาเข้าเรื่องกันนะฮะ วันนี้ผมมาเล่น Gmod แล้วครับ วันนี้เราก็จะออกมาสร้างสรรค์โลกเปลี่ยนแปลงกันนะฮะ เอาถือปืนทำไมล่ะ ฉันเจ้านายนะ ใจไว้ด้วย มอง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  จะ แค่นะฮะ ช่างมันนะฮะ บอทกากากโง่ฮะ อุปกรณ์สอนวิธีการสร้างรถนะครับ ใน Gmod ผมก็ชอบใช้ ไหนนา นี่ครับ ใช้อันนี้เป็นส่วนประกอบนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมอยากใช้อะไรก็ตามใจเลยนะฮะ ก็เลยต้องมีตัวเชื่อม นี่ แต่ต้องเสกรถออกมาก่อนนะฮะ รถทับไลท์นะฮะ นี่ครับ รถคันนี้ครับ อ้าว นี่ฮะ แล้วก็ นี่ครับ ของผมเป็นภาษาไทยนะฮะ นี่ครับ ของภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่า no collide นะฮะ ติดด้วยกันนะครับ ดีไง วิ่ง อ้าว หนึ่ง โอ้โอ้โอ้ โอ้ย เด้ง อย่าเด้ง อย่าเด้ง โอ้ ดันดันเข้าไป อ้าวเฮ้ย no ได้แหละ ยังไง แล้วก็เอาตัวเชื่อมนะฮะ อันนี้ เอ้ย โนคอไลน์ นี่ อ้าวยังไม่ติดกันนี่นา แป๊บนึงนะฮะเอาให้มันติดกันก่อน เอา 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 โอ้ยทำใหม่เลย นี่ฮะความผิดพลาดครับมันความผิดพลาดก็มีกันได้ฮะ นะฮะ โอ้ยลืมโนคอไลน์ โนคอไลน์ก่อนนะฮะ ลายเสร็จก็ เปลี่ยนนี้เลยนะแล้วก็ไปที่อันนี้ ลากให้มันเข้ามา เอ้ยไม่ได้โอ้ย <laughs> ไปซะนู่นเลยมานี่มานี่ ผมก็จะหาทีมงานมาพากย์ หนังจาก GarryMod กันด้วยนะฮะ รอรับชมได้ครับ นี่นั่นแหละ ตัวเชื่อม กับ นี้ ขอให้มันติดเธอเนี่ย ไปที่สีนะสี ปรับตรงนี้นะฮะ เขียนก็ได้หรือว่าลดเอาก็ได้ให้เป็นศูนย์หมดเลยนะฮะ ของผมใช้เขียนนะฮะมันเร็วกว่า กด enter ครับแล้วก็กด Q ออกฮะ แล้วก็ลบตรงนี้ออก แล้วเราก็ลองขึ้นฮะ เอ้ย อ้าวแป๊บนึงฮะผมต้องปรับแต่งให้ลดลงมาแต่มันก็ได้ไงล่ะฮะ <laughs> อยากให้มันเท่กว่านี้นะต้องทำอย่างนี้ครับ นี่ฮะเขียนประกอบไปที่ อันเนี้ยนะครับ เลือกสีนี้ฮะแล้วก็ กดไป นี่ เอาสีนี้ว่ะ สีนี้สีนี้ แล้วก็กดไปที่หางฮะ อยากเอาหางเท่ๆครับนี่ครับเขียนครับเขียนครับ ลองขับดูฮะ น่า สุดยอด อยากบินได้นะฮะ ผมก็ค่อยทำบินไม่เป็นหรอกฮะ แต่ก็จะพยายามทำนะฮะ แต่อยากเร็วนะฮะ ผมแนะนำฮะ ใส่ทัตเตอร์นี้ฮะ <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ นี่ เอ้ย เอากระป๋องดีกว่าฮะ ทัตเตอร์กระป๋อง นี่ นี่ กดวิสี่ครับ อุ๊บ กดเลขที่ตั้งไว้นะฮะ สะเทือนน้ำสะเทือนบก อ้าว อ้าว โอ้ย ขึ้น อยากบินได้นะฮะ ทำอย่างนี้ครับ เอา อ๋อ ต้องเอานี้ แล้วกดไปที่นี่ฮะ hover ball เรื่องนี้ก็ได้ กด85เพื่อบิน นี่ ติด เฮ้ย นี่ ติดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ ติดตรงนี้เลยดีกว่านี่ เฮ้ย ติดไปนู่นเลย อ้าว ทำไมผมรู้สึกว่าผม เอ้ย no thruster thruster ออกนะกันนะฮะ เอาสีมันเดินด้วย เอาเหมือนเดิมดีกว่า ได้แล้ว เอาตัวเชื่อมหลุด โน ช่างเถอะฮะ โอเคครับ เลิกครับ แล้วก็จำเคล็ดลับผมไปทำได้นะฮะ ผมก็ทำไม่ค่อยเก่งหรอกครับ มา มันมีจุดจุดหนึ่งอยู่ฮะ เนี่ย กด V แล้วบินขึ้นมานะฮะ บินขึ้นมาครับ มิว บินขึ้นไปครับ เออ ทำไม แล้วก็มีสูตรเกียนอยู่นะฮะ ก็ทำนี้ครับ เสกมาฮะ กด C ครับ คลิกขวาครับ กดครบ ควบคุมนะฮะ ควบคุมได้ครับ แล้วผมเคยแกล้งเพื่อนนะฮะ <laughs> ว่าเขาอยู่ในเซิร์ฟผมนะครับ แล้วผม ทำนี้ฮะ โยนระเบิดนะครับ แล้วก็เอาระเบิดไปแอบแอบไว้ตรงที่เพื่อนสร้างอะ แล้วก็กดระเบิดเลยครับ <laughs> แล้วเพื่อนก็ตายฮะ สุดเกรียนมากครับ นะครับ บินขึ้นมาเลยครับ จะมีเมืองอยู่ข้างบนครับ เนี่ยครับ เป็นเมืองที่ เนี่ย ตรงเนี้ยคือเมืองที่เพื่อนอยู่ แต่ถ้าพวกเราไปเดินอยู่ตรงเนี้ย พวกมันก็จะเห็นตัวเราใหญ่ขึ้นนะฮะ ตอนเนี้ย ถ้ามีคนอยู่ข้างล่างอะ จะเห็นว่าเป็นกาน้ำยักษ์ลอยได้นะฮะ เนี่ยแหละครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ โอ้ย ดำดิน เนี่ย พอจะกดกลับล่างกด E ฮะ บึบ โอเคนะฮะ โอเค จะทำฉาก จากลาก่อน เดี๋ยวนะ ฉากจากลาครับ ขอลากันเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 ลาก่อนครับ